กดตะกร้าได้เลยค่ะ502ท่าน502ท่านกดตะกร้าเด้อ ไป อินทรีแดดเดียวทอดให้แล้วพร้อมทาน ไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันที ใจดีกดตะกร้าเด้อ500ท่านสวัสดีค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะเช็คข้อมูลข่าวสารก่อน เช็คข้อมูลข่าวสาร สวัสดีค่ะสอบถามหน่อยค่ะนางขวักที่แขนหักจะเชิญไปไว้ที่ไหนได้คะในถังขยะค่ะ นะคะของหักแล้วก็ใส่ถังขยะไปเลยค่ะยังอยู่ในถังขยะค่ะเพราะว่ามันใช้งานไม่ได้ก็เป็นขยะ นะคะถ้าไม่สบายใจก็ทุบให้ละเอียดแล้วก็โรยไว้โคนต้นไม้ก็จบแล้ว ไม่ต้องเอาไปไว้วัดนะคะมันเป็นขยะ วัดไม่ใช่ที่ทิ้งขยะนะคะของหักของพังไม่ต้องไปไว้วัดค่ะ แนะนำให้ทิ้งขยะหน้าบ้านท่านนะคะ ชอบกันนะเอาพระคอหักบ้างขาหักบ้างเอาไปทิ้งไว้ที่วัดกัน แล้วก็วัดก็ดูทรุดโทรม ดู อ้าวแล้วจะให้ว่ายังไงล่ะ ก็จะว่ายังไงล่ะก็มันหักก็ต้องทิ้งแต่ถ้าไม่สบายใจกลัวมันไม่อยากทิ้งขยะเพราะว่าเข้าใจได้บางคนของเคยบูชามาอะไรมาทิ้งขยะมันจะดูโหดร้ายไปก็ไหนๆมันก็พังแล้วก็ทุบซะทุบให้มันละเอียดไปเลยทุบให้มันเปลี่ยนสภาพไปให้ละเอียดไปแล้วคุณก็เอาไปโรย ไปโปรยก็ได้ไว้โคนต้นไม้เป็นอะไรไปอะไรไปถ้าสมมุติว่า ทิ้งขยะมันดูไม่เหมาะอะไรเงี้ย ก็ว่าไปของเคยไหว้เคยบูชาคุณก็ทุบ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 ซะให้ละเอียดให้มันเป็นเศษปูนซะ แล้วเสร็จแล้วคุณก็เอาไปโรยไว้โคนต้นไม้ ก็บอกแกว่าอยู่นี่นะอยู่โคนต้นไม้นะ <laughs> แต่ไม่ต้องเอาไปไว้วัดนะ ไม่ต้องไปไว้วัดนะอย่าไปทิ้งวัดนะ ขยะไม่ใช่ที่ที่ควรต้องเอาไปวัดไม่มีใครดูแล บางวัดอ่ะโอ้ยต้นไม้ดีๆนะโคนต้นโพแทนที่ทำให้มันดูสะอาดสะอ้านล้อมเป็นที่นั่งอะไรให้คนได้นั่งได้พึ่งร่มโอ้ไม่มีหรอกบางวัดใต้ต้นโพมีแต่อะไรก็ไม่รู้กุมารทองบ้างนางกวักบ้างพระบ้างที่มันหักๆอ่ะแล้วใครจะกล้าไปนั่งอ่ะ ใครจะกล้าไปนั่งอ่ะ <laughs> บรรยากาศมันดูไม่น่านั่งอ่ะเอาดูแต่โคนไม้มีแต่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดบรรยากาศมันดูอึมครึมดูน่ากลัว ไม่มีบ้านดิฉันไม่มี มีแต่ตุ๊กตาค่ะ ไม่มี แสดงว่าขายดีนะกวักจนแขนหักไปเลยอ่ะ แสดงว่าศักดิ์สิทธิ์มากนางกวักของพี่คนนั้นอ่ะ <laughs> กวักจนแขนหัก <laughs> แสดงว่าดีมาก <laughs> ทำงานดี ทำงานดี แขนหัก นะ เมืองไทย ความเชื่อมันเยอะเมืองไทยอ่ะ บาดเจ็บในหน้าที่ <laughs> บาดเจ็บในหน้าที่ บ้านดิฉันบ้านนี้ฉันมีแต่พระเต็มไปหมด มีแต่พระ กดตะกร้าค่ะ24 คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะขออีกหนึ่งบ้านนะคะ ขออีกหนึ่งบ้านค่ะป้าชื่นกดช่วยบางอย่างเนี่ยป้าชื่นเนี่ย เข้ามาดูทุกวันแต่ไม่ค่อยจะ support กันนะป้าชื่นเนี่ย อินซีแดดเดียว ตะกร้า2ถุงขนาดไหนตะกร้า2เป็นอะไรคะสั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ หนึ่งออเดอร์นะคะ573ท่าน อินซีแดดเดียวทอดให้แล้วพร้อมทานค่ะไม่อุ่นไม่เวฟก็ทานได้ทันที ใจดีกดตะกร้าเด้อ ด่วนกิตติศักดิ์รัตนวราหะอดีตสวตัวตึงไม่รอดศาลอุทธรณ์สั่งจำคุก9 เดือนไม่รอลงอาญาคดีปิดวัดบางคลานโอ้โห โหดเหมือนกันนะจำคุกเลยอะ จำคุก9 เดือน <coughs> หนึ่งบ้านจ้าทุกคนวันนี้ทองขึ้นนะ 64,000 แล้วค่ะ ทองคำแท่ง 64,000 รับซื้อ 64,000 นะคะขายออก 60,000 รับซื้อ 64,150 บาทขายออก 64,250 ทองขึ้น850 บาทนะจ๊ะวันนี้ โอ้ว่าจะไปซื้อไอ้ตอนที่มันลงเหลือ 60,000 62,000 อ่ะ ว่าจะไปซื้อแล้วนะแล้วก็มันเลยไม่ได้ซื้อ ไม่งั้นได้กำไรอีกแล้วเนี่ย น่าทานมากเลยค่ะ กดตะกร้าเลย มันลงตอนมันลงอ่ะนะตอนนั้นคิดแล้วเดี๋ยวมันขึ้นเพราะในใจอ่ะมั่นใจว่าเดี๋ยวทองมันขึ้นแน่นอน ว่าจะไปซื้อแล้วแต่ว่ามัน 64,000 ละ 64,000 64,000 64,000อ่ะเธอ ทองขึ้นอีกแล้ว เอาไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกัน ขอหนึ่งออเดอร์นะคะขอบคุณค่ะหนึ่งออเดอร์นะคะอินซีแดดเดียวทอดได้แล้วพร้อมทาน ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีใจดีกดตะกร้าค่ะ471ท่านขอหนึ่งออเดอร์นะคะมา ไป ขอหนึ่งออเดอร์นะคะ ไป หนึ่งออเดอร์มายัง หนึ่งออเดอร์ยังไม่มาเลยอ่ะพี่เอ้ย ขึ้นอีก ดอยเดยอะไรกันนี่ฉันไม่รู้เรื่องเลย